สวัสดียามค่ำๆค่ะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงออกกำลังกายกันหรือเปล่า นะ ต้องเตือนกันก่อนนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะ เราต้องเตือนเตือนกันไว้ค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ำๆนะคะ จะคุยต่อ เกี่ยวกับประวัตินะ อืม ตอนสาม ตอนสามนะ ตอนสาม ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่า เอ่อ ตอนเล็กๆ ก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระกับคุณตา เออ แล้วทำไมคุณตาถึงตาย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ อ่า ตอนนี้ ตอนที่คุณตาได้เสียชีวิตน่ะนะคะ เราก็เรียนอยู่โรงเรียนพาณิชย์ ปีสอง ปีสอง หรือปีสามเนี่ยแหละ จำไม่ได้นะ ประมาณปีสามหรือยังไงนี่แหละนะ เออ จะจบอยู่แล้ว จะจบอยู่แล้ว คุณตาก็มาเสีย ก็ที่เสียนั้นก็ วันนั้นเป็นวันกฐินค่ะ ที่บ้านจะทำกฐินทุกปี กฐินไปที่วัดกลาง นครหลวงนะคะ วัดกลางนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จะไปที่นี่ประจำทุกปีเลย ระหว่างที่รอวันนั้นนะคะ รถมาช้ามากเลย ไม่รู้เป็นไร เราก็นั่งรอแล้วเราก็มองคุณตานะ คุณตาก็เดินไปเดินมา ระหว่างที่รอรถอะนะคะ ดูต้นไม้ดูนกดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดู แล้วก็ถือไม้เท้าอันนึง ไม้เท้านี่ไม่ใช่ขาเจ็บอะไรนะ ความเท่ ไม้เท้าแล้วก็หมวกค่ะ จะแต่งแบบนี้ ดูแบบดูภูมิฐานมากนะ อ่า แต่งตัวแบบสุด สุดหล่อละ สุดหล่อเลยวันนั้น ทีนี้รถก็มาก็ขึ้นรถใช่ไหมคะ ขึ้นรถ ก็ปรากฏว่า สายมาก วันนั้นสายมากไปถึงวัดก็ประมาณบ่ายแล้วนะคะ บ่ายโมงก็หิวกันละทีนี้ หิวกันเลย หิวกันมาก ทุกคนหิว อ่า เราเป็นคนดูแลคุณตาใช่ไหม ก็ล้อมวงกันละทีนี้ ก็มีขนมจีนค่ะ มีขนมจีน ขนมจีนเขามาเลี้ยง ชาวบ้านเลี้ยงขนมจีนนะ ก็กิน แต่นี้ระหว่างกินน่ะ คุณตาเขาสะอึกใช่ไหมฮะ เรานั่งข้างๆอยู่แล้วอ่ะเราเป็นคนคอยบริการไง นั่งข้างๆเอ๊ะคุณตาสะ อึกแล้วคุณตาก็หงายหลังเลยค่ะ สะอึกแล้วก็ตาค้างหงายหลังเราก็จับไว้ทันนะ โอ้ จับไว้ทันเลย แล้วตั้งแต่นั้นมาคุณตาเป็นลมค่ะ ดูสิคะเป็นลมวันที่ ทอดกฐินของตัวเองอ่ะคืนนั้นมีการละเล่นน่ะทุกคนเศร้าหมดเลยค่ะ ไม่เท่าไหร่อ่ะแค่สามสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะ คุณตาก็จากเราไปเลยค่ะ อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเศร้าใจมากๆเลยอ่ะเป็นต้นตระกูลเลยนะที่ ที่ที่แบบว่าจากไปคนแรกแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆทีนี้ก็มีเจดีย์เจดีย์เอาไว้ที่วัดกลางเนี่ยเป็นประจำ ฉะนั้นปีหนึ่งเราจะต้องไปกันนะคะไปทำบุญให้ ญาติพี่น้องอะไรใครที่เสียแล้วก็เอาไปไว้ที่เจดีย์นี่แหละค่ะ ไว้ เรียกว่าเป็นต้นตระกูลเลยนะ ที่วัดกลางนครหลวงเนี่ยค่ะไปทุกปีไม่เคยขาด มีขาดอยู่ปีเดียวคือตอนที่โควิดเท่านั้นเองนะ โควิดมันไปไม่ได้จริงๆก็ทำถวายสังฆทาน เอานะคะแต่ไม่เคยขาดจากการทำบุญให้เลย พ่อแม่พี่น้องใครตาย พี่ป้าน้าอาอยู่ที่นี่หมด รวมทั้งตัวเราด้วยถ้าเราตายเราก็ไปอยู่ตรงนี้แหละ นะ เออนี่แหละชีวิต บทจะจากกันก็ง่ายเหลือเกิน จากกันง่ายมากเลยตอนนั่งกลับก็นั่งร้องไห้ตลอดทาง คุณยายก็นั่งกอดหมวกกับไม้เท้านะคะนั่งกอดหมวกร้องไห้ไปตลอดทางเลยค่ะ เขาเป็นคู่กันจริงๆนะคะพอหลังจากนั้นสักปีหนึ่งคุณยายก็ตายตามเลยค่ะ แบบตอมใจ คิดถึงคุณตาเนาะเขารักกันเนาะ เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่ได้มาก็คือการสวดมนต์นะ นะก็นั่ง สวดมนต์เนี่ยแหละค่ะนึกถึงคุณตา สอนให้เราเป็นคน มีธรรมะอยู่ในหัวใจมาตั้งแต่เล็ก เด็กๆนะคะตอนนี้ก็จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าเพื่อนเพื่อนรักนะ เพื่อนรักรักกันมากตั้งแต่ป สี่ ตั้งแต่ป สี่รักกันมากเลย ก็ไปอยู่อเมริกาเขาก็ไปอยู่อเมริกา ตอนที่ ที่เขาอะ กลางวันเนี่ยตอนเขายากจนมากเลยที่บ้านเขาอะขายถ่านน่ะ ยากจนมากเลยเราต้องเราก็ยากจนนะเราก็แบ่งปันข้าวให้เขากินทุกวันเลยอะ จำได้ตรงเนี้ยชื่อสมปองนะรักมากเลยตอนหลังก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นวราพร เขาก็ไปอยู่ที่ อเมริกาตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก เล่าถึงเพื่อนคนที่สองที่รักกันมากนะ ได้บรรจุไป ทำงาน ที่แห่งหนึ่งนะ ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะคะ เราเจอกันกับเพื่อนคนนี้ แบบ แบบดีมากเพื่อนคนนี้ดีมาก นำกันไปทางดีค่ะ เรามีความทุกข์ใจ ช่วงนั้นนะคะเป็นเรียกว่าครอบครัว เกี่ยวกับครอบครัว ทุกข์ใจ ก็เอา หนังสือ ในนั้นนะเขียนบอกว่าสวดครบเจ็ดวันแล้วจะมีโชคลาภอะไรแบบนี้นะคะคือยอดพระกันไตรปิฎก เราก็ลองสวดดูสวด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 ครบเจ็ดวันปั๊บ ยากมากเลยนะตะกุตะกะเลยแรกๆอ่ะ สวดก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกค่ะสามตัวจำได้เลย แล้วก็มาเพื่อนก็ถามว่าทำไมถึงถูกฝันหรือยังไง นั่ง หันหลังกันเนี่ย เราหันเขานั่งข้างหลังเราเรานั่งข้างหน้าเขาอย่างเงี้ยค่ะก็หันหลังคุยกันเนี่ยบอกนี่นี่เธอเชื่อไหมหนังสือเล่มเนี้ยเนี่ยเนี่ย เอาไปท่องครบเจ็ดวันแล้วไปซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วเดี๋ยวก็ถูกนะว่าอย่างเงี้ย เขาก็ไปทำตามได้ยินเสียงสวดเลยอยู่ข้างบ้าน บ้าน หลังบ้านติดกัน ก็สวดสวดสวดเขาก็สวดครบเจ็ดวันเขาไปซื้อเขาก็ถูกค่ะทุกคนเหลือเชื่อนะเขาถูกจริงๆเนี่ยเพื่อนรักกันมากเลยแต่คนเนี้ยตายไปแล้ว เขาเป็นมะเร็งสมองนะคะ ดูสิคะอีกสักปีสองปีอ่ะเขาจะเกษียณอ่ะประมาณห้าสิบ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าเนี่ยเขาตาย เออคิดถึงมากเลยแล้วเขาให้ตะกร้าไว้ใบหนึ่งนะยังอยู่เลยทุกวันเนี้ยตะกร้ายังอยู่เลยเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ ตะกร้าจากอ่างทองเขาเป็นคนอ่างทองนะคะ เนี่ยเพื่อนรัก แล้วก็มีเพื่อนรักอีกคนนึงตอนนี้ก็อยู่โคราชนะเพื่อนธรรมะ เพื่อนธรรมะกันนะ ที่รักๆกันนะคะแล้วก็มีอีกคนนึง เพื่อนที่รักกันมากๆเลย ตอนที่ทำงานอยู่ที่ขอนแก่นนะเขาเป็นอาจารย์เขาเป็นครูเขาเป็นครู เป็นครูธุรการนะเป็นครูธุรการ อื เกี่ยวกับเขตการศึกษาอย่างเงี้ยแหละ แล้วเมื่อปีหกหกเนี่ยเรายังไปเที่ยว พิษโลกกันด้วยนะแล้วเราก็ไปเที่ยว เชียงใหม่ ลำปางนะไปกันสองคนเลยสองคนเลยรักกันมากเลย เราก็ขับจากพัทยานี่แหละไป ไปหาเขาเลยที่ ขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่ แล้วก็ตีขึ้นชุมแพ ไปพิษโลก แล้วก็ไปเหนือเลยค่ะ เนาะ แล้วเขาก็มาตาย หลังจาก ไปเที่ยวกันได้ พอเดือนตุลานะเดือนตุลา เราไปเที่ยวกันเมื่อเดือนตุลาหกหก เขาก็มาหาเรา เขาก็มาหาเราที่ พัทยาเนาะ ประมาณเดือน ธันวา ธันวาปีนั้นเนี่ย หกหก นะเขากลับไป พอเขากลับไป เขาก็ไปเสียชีวิต ตอนเดือนกรกฎา นะ เนี่ยแหละกรกฎาธันธันวาเขามาหาเราใช่ไหมธันวา แล้วก็มกรามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเขาเขากลับไปตายตอนเดือนกรกฎา เนี่ยเขาเป็นมะเร็งเต้านม คุยกันเนาะเขาบอกเราก็บอกว่ามันอยู่ได้อีกนานเขาบอกเนี่ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ได้นานไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีวี่แววเลยนะ ผัดกันขับรถน่ะอืมน่ารักมากเลย น่ารักมากๆคนเนี้ยรักมากแล้วก็เสียดายมากคือสนิทกัน ตอนอยู่ขอนแก่นนะคะบ้านไผ่ โอ้คุยแป๊บเดียวสิบเอ็ดนาทีค่ะ จะรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยเรื่องเพื่อนนะเพื่อนรักๆให้ฟังอะนะคะ จะต้องขอจบคลิปก่อนแล้วนะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะเดี๋ยว นึกอะไรได้ก็จะเล่าไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน ตระหนักเอาไว้นะคะถ้าเรามีเพื่อนที่ดีๆเรารักษาน้ำใจกันไว้นะ เพื่อนดีๆมันหายากนะรักษาน้ำใจกันไว้ดีๆค่ะ อ่าให้ข้อคิดไว้แค่นี้ นะคะสวัสดี